วันนี้เราเพิ่งตื่นนะคะ จะมากินอะไรง่ายๆ อย่างเช่นข้าวไข่ข้นนะ ก็คือจะใส่ไข่เยอะๆ ก็น่าจะสองฟองน่าจะพอแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็เติมนมเข้าไปเลยนะ แป๊บ วางส้อมไม่ได้ แค่นี้นะคะ
อีกนิดนึง
เอา เอานึกว่าแค่นี้
อ่า แล้วก็เจียว เจียวให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวปรุงรส
ตอนนี้เราปรุงรสเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใช้อะไรปรุงนะ คนอร์
พริกไทยอ่า
ซีอิ๊ว
พริกไทย
พริกไทย
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยถ้าอยากให้เข้มข้นนะคะ แล้วเราก็เจียวให้เข้ากันแบบนี้ เปิดเตาใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ลงไปเลย
พอน้ำมันเริ่มร้อน
นี่นะทุกคนไข่จะฟูเป็นแบบนี้เลยนะ
นี้เราจะให้มันเป็นไข่ข้นเนาะ เราก็จะไม่ให้มันสุก
ใช่
มาก
เราเห็นตอนที่แม่ทำตอนนั้นแล้วคือแบบน่ากินมากเลยทุกคน อันนี้คือไม่ค่อยสบาย ทุกคนพลิกเลยนะพลิกเลยนะ
อันนี้ถ้าใครมีชีสอยากใส่ชีสก็ใส่ไปเลยตอนนี้นะคะ อ่า อ่า เดี๋ยว
น่ากินมากเลยทุกคน เดี๋ยวไปดูตอนกินกันเลยนะ เราจะเพิ่มความอร่อยด้วยใส่ซอสมะเขือกับซอสพริกนะทุกคน
อันนี้ซอสมะเขือเรามีซองเยอะใช่ไหม
นี่เป็นซอสมะเขือนะซองเราเยอะก็เลยเดี๋ยวใส่ซองก่อนแล้วค่อยใช้ขวดนะ เพราะว่าตอนนี้ขวดเหลือเต็มเลย แค่นี้พอนะคะทุกคน อืม เปิด
เปิดเลย
แล้วก็เปิดอันนี้นะทุกคน แค่นี้นะ ประมาณนี้นะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะลองชิมกัน เดี๋ยวราดให้ทั่วดีกว่า ไข่ไม่ค่อยเยิ้มเท่าไหร่ แต่ว่ามันน่าจะนุ่มๆนะ ตัดง่ายมาก ขอด้วย
เป็นไงคะรสชาติ แล้วเป็นไรคะ ร้อน
แล้วงั้นแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อน